มากมายหลากหลายศิลปินหลากหลายจังหวัดรวมมาอยู่บนเวทีเดียวกันต้องการแสดงจากในท้องเรื่องอีกสักครู่กับดาวร้าย ออฟ พบกับพระเอกไอ้ดำบลดิน พบกับพระเอกซุปเปอร์มาแรงมดแดงน้อยดาวตลกไก่อูจุกรู ดาวเยี่ยวสาวดีไทยทีวีช่อง 5 สาวดีนะครับ
เชื่อ สวัสดีทุกท่านด้วย สิ่งที่ ใฝ่ฝัน ก็พลันมาเฝ้าเสียแล้วแม่สาวเฟื่องฟ้า พี่ดิน คนรักก็ จากลา ไม่รู้ หายหน้า ไปไหน เหตุการณ์ ดีๆที่บนดอยเหลือไว้ แต่รอย อะไร
ยังสดยังใสยังไร้เดียงสา กะโหลกกะลา น่ารัก แต่งตัวอินเทนใครเห็นก็ทักเพราะความน่ารักสลวย ช่างเลิศล้ำงามจังเลยเกิดมายังไม่เคย โดน
อะไร
ใคร
โอเค
แน
ใจหายเลยทีเดียว
่ รู้นะว่าคิดอะไรกัน
ก็ไม่ได้คิด ชีวิตของเฟื่องฟ้าเป็นลูกสาวของพ่อผาสิงห์แล้วก็แม่การดา ทุกวันนี้ฟ้าอยู่บนความเสี่ยงไม่เคยมีความสุขสักวันหนึ่ง
นี่พี่เฟื่องฟ้าฉันน่ะรู้สึกยังไงก็ไม่รู้ตั้งแต่พ่อไม่อยู่
ก็นั่นน่ะสิพ่อหายสาบสูญตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอส่วนพี่ดินซึ่งเคยเป็นคนรักของฟ้าก็หายไปอีกคนเช่นกัน
นั่นน่ะสิพี่เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เฟื่องฟ้าเรื่องนั้นนะเอาไว้ก่อนแต่ฉันน่ะอยากไปเที่ยวตลาดพี่พาฉันไปเที่ยวได้ไหม
อยากจะไปตลาดเหรอ
ฉันอยากไปหาผู้ชาย
ก็ดีเหมือนกันรีบไปตลาดฟ้าเองน่ะจะได้หลบหัวหน้าดอยที่มีชื่อว่าผาดำด้วยเขาชอบมาเกาะแกะกับฟ้าอยู่เรื่อย
นี่แหละสิ่งที่ฉันเป็นห่วงพี่ก็คือคนนี้เลย
นั้นเราสองคนรีบไปกันเถิดนะ
ไปเถอะพี่
เกิดเป็นคน ต้องมีค่า เกินกว่า จะตีค่าคน จะยากดี หรือมีจน เกิดเป็นคนทนต่อสู้ ในวงล้อมโลกกว้าง เดินบนทางที่ผิดถูก มีทั้งสุขพร้อม กับทุกข์ ก็ต้องลุกสู้ กับมัน
และบทบาทการแสดงของนางเอกตวงรัก
สกุลไทย ไหวบางเฉพาะการแสดงประดับเกียรตินักเขียนนั่งสมทบ